โอ๊ยไม่หา ไม่หากลุ่มเข้าดีกว่า นี่เธอสนใจเข้ากลุ่มเราไหม เสียงเธอเป็นไรเสียงเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว สนใจสนใจ ไปกันเลย มีเพื่อนมาแนะนำใหม่ นี่มันยายลิลลี่นี่ สวัสดีจ้าขนมปังจากกันเหรอ ใช่แล้ว อย่างนั้น แนะนำได้เลยไหม แนะนำแนะนำเราชื่อมิเซอิอายุสิบเก้าเราชื่อ ลาลูลุอายุสิบเจ็ด เราชื่อลาเม เราอายุสิบเก้า ส่วนคนใหม่แนะนำเลย เราอายุสิบเก้าเหมือนกัน เราชื่อว่า ขนมปัง โอเค จ้า อีกสิบใจมาต่อ อี พี สาม